สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับก็เดี๋ยววิดีโอนี่ FarmerBoy พามาเบิ่งไอการไถพรวน ไอ ที่ครับ ไถพรวนดินเพื่อไว้ปลูกอ้อยนี่แหละครับ ก็เสียงท่อลั่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันดีกว่าครับ กะ นี่แหละครับ เป็นคูโบต้าเนาะครับคูโบต้า เสียงท่อลั่นๆเลยครับ คูโบต้า M9540 ครับ ท่อแต่งครับ เสียงท่อเพิ่นลั่นๆเลยครับ ไถ หน้า บ่แม่นครับไถให้อ้อยเก่าครับไถพรวนเพื่อที่เตรียมปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ ดินสาดดีป่ะครับ กันนี่ครับอ้อยเพิ่นเตรียมไว้ กันนี่เนาะพันอ้อยเพิ่นครับ หมดแล้วครับเลี้ยงเง่าไปพุ่นแล้วครับ เพื่อที่จะปลูกอ้อยนี่แหละครับ กะแถวนี้กะส่วนมากเป็นไร่อ้อยนะครับกะอยู่ใน เขตอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับซึ่ง บ่แปลกครับที่แถวนี้ปลูกอ้อยหลายครับเพราะว่ามีโรงน้ำตาล ถึง2โรงครับมี ของมิตรผลครับเป็นมิตรผู้หลวงกับของ ไอ้เครือ KSL ครับเป็นโรงน้ำตาลวังสะพุงครับ กะ บรรยากาศตามไร่ตามสวนครับ ตอนนี้กะส่วนมากกะขั้นต่อแรกกะ ใส่คำว่าปีแรกเนาะปลูก เตรียมนี่ครับคือจังแปลงนี่กำลังเตรียมดินปลูกครับ อันพวกนี้ก็เป็นเศษอ้อยเก่า จาก ไอ้ที่ฤดูกาลที่แล้วนี่ก็กำลังเตรียม ดินใหม่ เพื่อที่จะปลูก ปีแรกนะครับหรือต่อแรกนั่นแหละ บ้านที่นี่ คันคือจังสีครับ เขาเอิ่นว่า ต่อที่สอง หรือว่าต่อที่สามก็แล้วแต่ปีมันเนาะครับ ก็ อันนี้บ่แน่ใจว่าเขาจะเก็บไว้เป็นต่อที่สองหรือที่สามหรือเปล่าหรือว่าไถเบิดนี่ครับตอนนี้กำลังไถอยู่ น่าจะไถออกเบิดครับ เป็นยังไงครับคูโบต้า M9540 ท่อแต่งครับ เสียงนี่ลั่นทุ่งเลยครับ สุดยอดวะครับ พี่ขอถ่ายด้วยนะ ขอถ่ายวิดีโอนะครับ เป็นรถ คูโบต้าครับ กะหลักๆกะ นี่แหละครับอเนกประสงค์ใส่ส่วนมากมันรุ่นใหญ่ยังติกะใส่น้ำงานให้ครับคุณครับ ไถได้เร็ว กะ เดี๋ยวขั้นตอนการปลูกอ้อยจังไหนกะเดี๋ยวจังค่อยมาติดตามเบิ่งอีกเที่ยนึงนะครับ ครับผมเป็นจังไดครับคูโบต้า M9540 เสียงท่อลั่นๆครับ เสียงนี่พูดนะครับไปเป็นร้อยเมตรแล้วยังไอเสียงยังได้ยินชัดเจนอยู่ครับ กะจังไดกะ วิดีโอนี่กะคงสิพอทำนี่เนาะครับกะมาเบิ่งการไถไฮ่ ไถพรวนเตรียมปลูกอ้อยของเพิ่น กะจังไดกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามFarmerBoy ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ